ตั้งชื่อให้ใหม่ชื่อลักกี้ ลักกี้ไปกินไปกินข้าวกับเพื่อนๆไป นี่นะคะ แมวมาด้วยกันดู แล้วก็ตีกันด้วย อ่ากำลังกินอาหารมื้อเช้านะคะ จะให้กินแค่สองมื้อก็คือมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะคะ สำหรับน้องแมวที่มาขออาหารนะคะ เพราะว่าเยอะมาก ให้อาหารสองมื้อ แล้วก็อาหารเม็ด แล้วก็ผสมข้าว แล้วก็ไข่นะคะ ไข่ดาวทอด แล้วก็ คลุกๆเสร็จแล้วก็ให้ทานนะคะ เพราะว่าถ้าทานแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวก็ ไม่ไหวนะคะ เพราะ ทานเยอะมาก เดือนหนึ่งก็หมดไปหลาย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือเลี้ยงดูกันไป เพราะว่า น้องๆเข้ามาขออาหารทานอย่างเงี้ยเราถ้าเราไม่ให้ ก็สงสารเขานะคะ เพราะว่า ทุกชีวิตก็มีค่าของชีวิตนะคะ ชีวิตแมวก็มีค่าของแมว ชีวิตคนก็ มีค่าของคนเนาะ เพราะว่าทุกอย่างชีวิต เกิดขึ้นได้ เพราะมีการ support ซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะ เราเลี้ยงเขา ผลบุญนี้ก็จะส่งผลถึงเราได้เหมือนกันนะคะ เป็นคลิปที่เป็นคลิปเรียกอะไรนะคะ เป็นคลิปสอนใจเราอย่างหนึ่งนะคะ เราเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงเรา ความดีไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ ทุกอย่างที่ได้ทำลงไปนี้คือทำด้วยใจเราไม่ได้ที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูคือเราไม่ได้เพื่อ นำเสนอสร้างภาพให้กับตัวเองนะคะ เป็นการนำเสนอว่าทุกชีวิตของเราก็มีค่านะคะ ไม่ว่าชีวิตของคนหรือชีวิตของสัตว์เราก็ คือรักชีวิตของตัวเรา ความดิ้นรน กับคนก็มีเท่าๆกับสัตว์ที่เกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ คนกับสัตว์จะไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน คือกระทั่งเวลากินยังทะเลาะกันเลย <laughs> ทะเลาะกัน ห้ามทะเลาะกันนะ กินเลย คือทะเลาะกันเวลาเวลาที่กินอาหารนะคะ บางครั้งด้วยความหิวของเขานะเขามีหลายตัวอาจจะ ไม่เพียงพอกับการให้อาหาร นี่ชื่อ ชื่อดื้อ ส่วนนี้ชื่อดื้อนะคะ ดื้อเขาเป็นเป็นแมวที่ น่ารักแต่ชอบ <laughs> ชอบมามากัดขามาคลอเคลียแบบนี้นะคะเขาชอบมาคลอเคลียนี่ชื่อดื้อ เป็นแมวที่ชอบกัดขา นี่ก็พยายามจะตั้งชื่อให้กับทุก ทุกแมวนะคะ เพราะว่าจะได้จำเขาได้ เวลาเรียกเขาจะได้หันมามองดูว่านี่คือชื่อของเขานะคะ <laughs> คนที่ตัวเล็กกว่าก็จะโดนเขารังแกประมาณนี้ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะถ่ายคลิปใหม่แล้วก็คลิปต่อไปให้เพื่อนๆพี่ๆเราได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ